สวัสดีค่ะ นี่นักเรียนสังเกตเตาของเรานะคะ มันจะมีคราบเหนียวเหนียวติดอยู่เนื่องจากเรารีดผ้ากาวนะคะ วิธีแก้ไขก็โดย นักเรียนก็ไปหาดินข้างบ้านมานะคะ ดินอะไรก็ได้ เวลาเราไปซื้อกระดาษทรายเขาก็ทำมาจากดินพวกนี้แหละ เขาก็เอามาแปะกระดาษขายให้เรานะคะ นักเรียนก็เอามา จากนั้น นักเรียนก็เอาเตารีดนะคะ เห็นไหมตรงไม่ไหม้เปิดไฟร้อนนะคะ แล้วเราก็รีดถูตรง ตรงที่เตาเรา เตาเราเปื้อนนะคะ ถูถูถูหมุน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 นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะค่อยๆล่อนออก เห็นไหมคะ นั่นใกล้จะหายแล้ว เหลืออีกนิดเดียว นักเรียนก็อีกรอบหนึ่งหมุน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 เข้า หมุนเข้าไป วิธีที่ง่ายๆ แล้วไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ไม่ต้องไปเอาอะไรมาใส่ เอาทรายนะคะ มีทรายข้างบ้าน หรือดินหยาบๆ รองกระดาษมานะคะ ไฟร้อนนะคะ เห็นไหม กาวมันก็จะหลุดออก เห็นไหม เกลี้ยงแล้ว เหลืออีกนิดนึง แล้วก็ไถไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะออก ครูก็มีไอเดียง่ายๆให้นักเรียนนะคะ ไม่ว่าเตาเราจะเปื้อนอะไรก็แล้วแต่นักเรียนใช้วิธีนี้นะ ไม่ต้องเสียตังค์เลย หากระดาษมาลองแล้วไปเก็บดินแห้งข้างบ้านมา ดินที่มันออกลักษณะทรายๆหน่อยมันจะได้หยาบๆนะคะ เห็นไหม นี่ เกลี้ยงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราขยันถูถูไปเรื่อยๆ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ จากนั้น นักเรียนก็ต้องทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งโดยเอาทรายออกไปก่อนนะคะ เอาผ้าชุบน้ำนะคะ เศษผ้าเราชุบน้ำบิดให้หมาดๆ แล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดเห็นไหม ดีไซน์ที่เปื้อนๆก็จะไปติดอยู่ที่ผ้านะคะ แล้วก็กลับข้างนะคะ นี่หงายขึ้นมา โอ้ สะอาดแล้วถือว่าสะอาดนะคะ มันหลุดออกไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นักเรียนขยันนักเรียนก็ถูไปเรื่อยๆ ถ้าได้ทรายหยาบกว่านี้อีกนิดนึงก็จะดีนะคะ อ่านี่ทรายละเอียด อ่า หวังว่าคงมีประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะ ลองทำดู